อะไรคืออะไรเนี่ย ทำอะไรกันอ่ะ
เปิดตำรวจมาแล้วนะ
เฮ้ยเห็นป่ะน่ะตำรวจมายืนเต้นอะไรกันนะเฮ้ย
ตำรวจยิง
ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมา
เห็นป่ะน่ะยืนมัวแต่ยืนเต้นกันอะทำอะไรกัน
เอาส่งเข้าไปข้างในเอาส่งเข้าไปข้างใน
ไอ้หัวดำนี่นำทีมใช่ป่ะเนี่ย
เบาๆหน่อยเจ๊แก่แล้วก็เบาๆหน่อย
ไอ้หัวดำไอ้หัวดำ เป็นไรบ้างครับเจ๊เป็นไรครับ
เห็นป่ะน่ะเพื่อนเขา
เบาๆหน่อยเจ๊เบาๆหน่อย
เต้นอะไรกันเนี่ยฮะ
เบาๆสิ
พี่สาวเป็นไรบ้างครับพี่สาวพี่
เดี๋ยวจะเล่าวีรกรรมให้ฟัง
ครับพี่สาวทำใครทำอะไรพี่ครับพี่บอกหน่อยครับ
ไอ้หัวดำเนี่ยไอ้หัวดำเห็นปะ
ครับมาทำไมครับ
วันนั้นเพื่อนเขาบวกกันกับตำรวจอยู่มัวแต่นั่งจีบสาวอยู่นั่นแหละ
อ้าวนี่ไงเรียบร้อยเลย
เจ๊เอาอีกแล้วเจ๊เป็นอีกแล้วเจ๊เป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
เจ๊ข้าง เจ๊ข้าง
เจ๊ตายเจ๊ตาย
เอากูแตกเฮียแกนไม่ลงกันมา
ใครฆ่าเจ๊อ่ะใครฆ่าเจ๊อ่ะทุบเจ๊เลย
เอากูแตก
โอ้
เอากูแตกเฮีย
เจ๊ตี้ตายแกไม่ฟังเลยอ่ะแกไม่ฟังเจ๊ตี้เลยอ่ะโอ้ เจ๊ตี้
ตาย
ทุบเจ๊ตี้เลย
เอากูแตกเฮียแกนไม่ลงอีกแล้ว
เจ๊ตื่นขึ้นมาพูดเลยอ๋อเธอ
เจ็บจี๊ด
เจ็บเจ็บจืด
โอ้ได้เด็กเวรเลยไงได้เด็กเวรเลยไง
เออ
เด็กเวรเลยไง
เอาวัวเข้าใจครับเข้าใจครับที่คุณผู้หญิงโดนวัวเข้าใจดี
เขาหึงหรือเปล่าวะพี่เขาหึงปะพี่ว่า
น่าหงุดหงิดปะ
เขาหึงปะ
มันหงุดหงิดใช่ไหม
เขาหึงไงดิ
มันหงุดหงิดใช่ไหมล่ะ
หึงอะไรไม่ได้เป็นอะไรกันหึงอะไร
เราจริงจังใช่ไหมครับเจ๊
ใครเขาหึง
หึงอะไรและจำแม่นด้วยนะ
ใช่ไหม
จำแม่นด้วยนะหึงจัด
แรงนะเจ๊บอกว่าหึงแรงนะ
ธุรกิจ
หึงแรงจัดหึงแรงจัดหึงแรงจัด
หึงแรงจริง